โอเค คลิปนี้นะครับ เราจะมาดูที่ว่าในคลิปในการถ่ายคลิปพวกนี้เพื่อจะเอาลง Brain CircuitEdTech เนี่ยต้องทำไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คิดเสมอว่าสอนพ่อแม่ให้สอนน้อง ไม่ใช่สอนน้องเองนะ ต้องสอนพ่อแม่ให้สอนน้องงั้นคุณคุยอยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ช่วยบอกว่าพ่อแม่ต้องถามคำถามไงเพื่อให้น้องคิดนะครับ ในคลิปเนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันไล่จากง่ายไปยากใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราอธิบายตลอดเลยตั้งแต่ด่านที่หนึ่งเนี่ยโอเค น้องก็เข้าใจ แต่พอถึงด่านที่สิบน้องคงเบื่อ งั้นเดี๋ยวในนี้เราจะมีตัวอย่างให้เนี่ยสี่คลิปด้วยกันนะครับ โดยไล่จากคลิปแนะนำเกมเลย ซึ่งในการแนะนำเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าละเอียดยิบ ต้องถามถึงทุกชิ้นส่วนนะฮะ เพื่อให้น้องเนี่ยทำความเข้าใจว่าการ์ดเนี่ยนะ มันมีสัญลักษณ์อะไรแล้วมันไปตรงกับตรงไหนของเกม แต่ละชิ้นส่วนของเกมเนี่ยในการ์ดเนี่ยมันเป็นรูปอะไรกันแน่ แล้วกติกาการเล่นคืออะไร ตรรกะเบื้องต้นที่ใช้คืออะไรนะฮะ อันไหนคือการผิดกติกา อันไหนคือการถูกกติกา และแน่นอนเป้าหมายสูงสุดของเกมคืออะไร อันนี้เราต้องอธิบายนะครับ อย่างน้อยในการแนะนำเกมต้องละเอียดมาก แล้วด่านที่หนึ่ง ด่านที่สอง ด่านที่สามเนี่ย ผมยังคิดว่ายังต้องละเอียดอยู่ เพราะน้องจะยังจำไม่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างการอธิบายเกมก่อนที่จะเล่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างด่านหนึ่ง
แนะนำเกม Rush Hour Junior ค่ะ กติกาเกมง่ายๆนะคะ คือน้องจะต้องแก้ไขโจทย์ปัญหาการจราจรค่ะ เพื่อนำรถไอศครีมนะคะ เลื่อนออกจากกระดานได้โดยที่ไม่มีรถอื่นมากีดขวางค่ะ มีอุปกรณ์ทั้งหมด สาม อย่างค่ะ คือ หนึ่ง การ์ดด่านนะคะ สอง กระดานวางรถ สาม ชิ้นส่วนรถแบบต่างๆค่ะ เพื่อที่จะเล่นเกมนี้ได้นะคะ น้องจะต้องรู้จักพื้นฐานก่อน สาม อย่างค่ะ คือ หนึ่ง ชนิดของรถ โดยแบ่งเป็นรถเก๋ง รถไอศครีม รถตำรวจ รถกระบะ รถบัส รถดับเพลิง และรถบรรทุกค่ะ ข้อที่สองก็คือกระดานวางโจทย์นะคะ การนับช่อง การวัดขนาดรถ ระยะทางในการเคลื่อนที่ของรถค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รถบัสนะคะ มีขนาดเท่ากับ สาม ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสามารถเคลื่อนที่จากขอบขวาไปขอบซ้ายได้ สาม ช่องเช่นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เคลื่อนที่กลับก็ สาม ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม และเช่นเดียวกันค่ะ สามารถเคลื่อนที่จากขอบล่างสุดไปชนขอบบนสุดได้ สาม ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม และเคลื่อนที่กลับได้ สาม ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม และรถคันเล็กคันอื่นๆนะคะ ก็จะมีจำนวนช่องเท่ากับ สอง ช่องค่ะ สามารถเคลื่อนที่จากขอบขวาไปขอบซ้ายได้ สี่ ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอยหลังกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และเช่นเดียวกันค่ะ รถขนาดเล็กมีขนาดเท่ากับ สอง ช่อง เคลื่อนที่ได้ สี่ ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากสุดขอบล่างถึงสุดขอบบนก็ได้สี่ช่องเช่นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อที่สามค่ะ น้องจะรู้จักการเคลื่อนที่รถไปในสี่ทิศทางนะคะ คือการเคลื่อนรถไปทางซ้าย และการเคลื่อนรถไปทางขวา เคลื่อนรถขึ้นข้างบน เคลื่อนรถลงข้างล่าง น้องจะรู้จักการเคลื่อนรถในหลายทิศทางนะคะ โดยเคลื่อนจากวัตถุจริง และเคลื่อนภาพในจินตนาการค่ะ ข้อสำคัญของเกม Rush Hour Junior เลยนะคะ เราอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกวงจรคิดในจินตนาการภาพค่ะ ประกอบด้วยวงจรการเคลื่อนภาพ วงจรการจดจำภาพ วงจรการลบภาพอย่างเป็นระบบค่ะ
ก็ลองดูด่านที่แนะนำเกมไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มสอนน้องเล่นด่านที่หนึ่ง ก็จะพูดข้อมูลค่อนข้างละเอียดครบถ้วนในช่วงแทบจะเป็นด่านหนึ่งถึงด่านสิบ สิบด่านแรกจะพูดค่อนข้างละเอียดก่อน เพราะว่าเราต้องการการเล่นอย่างสม่ำเสมอและให้น้องเริ่มคุ้นชินกับการกติกา เอ่อ การเรียกชื่อสีชื่ออะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปจะเป็นคลิปโชว์ด่านที่หนึ่งนะคะ ให้ดูว่าเราจะนำคำศัพท์ต่างๆเนี่ยมาพูดในการสอนเล่นเกมยังไงบ้างค่ะ
Rush Hour Junior ด่านที่หนึ่งค่ะ คุณแม่เลือกตัวรถที่ต้องใช้ในด่านนะคะ ออกมาไว้ให้น้องก่อนค่ะ จากนั้นตั้งคำถามกับน้องจากโจทย์ด่านที่หนึ่งอย่างเป็นระบบนะคะ ถามจากซ้ายไปขวาบนลงล่างค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชี้ที่รูปค่ะ และถามว่า ลูกคิดว่าชิ้นนี้คือชิ้นไหนคะ เมื่อน้องชี้ให้ถามต่อค่ะ ลูกคิดว่าชิ้นนี้เรียกว่ารถอะไรคะ ถ้าน้องตอบไม่ได้ให้คุณแม่บอกน้อง เรียกรถเก๋งนะคะ ลูกคิดว่าชิ้นนี้คือชิ้นไหนคะ ชิ้นนี้ค่ะ รู้ไหมคะ รถคันนี้เรียกว่าอะไร ถ้าน้องตอบไม่ได้ คุณแม่ก็บอกน้องค่ะ รถบัสค่ะ ข้อสำคัญในการเล่นเกมนะคะ คือการตั้งคำถามให้น้องคิด เป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ คุณแม่ต้องตั้งคำถามก่อนที่จะบอกคำตอบทุกครั้งนะคะ อย่าบอกคำตอบก่อน เมื่อน้องไม่รู้ เราจึงบอกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การชี้และถามน้องว่า รถเก๋งสีเขียวนี้คือคันไหน แบบนี้เราไม่แนะนำนะคะ เราแนะนำให้คุณแม่ตั้งคำถามว่า ลูกคิดว่าชิ้นนี้คือชิ้นไหนคะ เพื่อให้น้องคิด แล้วก็ชี้ แล้วค่อยถามต่อค่ะ ลูกรู้ไหมว่ารถคันนี้เรียกว่ารถอะไร แบบนี้นะคะ เมื่อคุณแม่ชี้ถามโจทย์ครบรถทุกคันแล้วนะคะ เราจะเริ่มให้น้องตั้งด่านกันค่ะ โดยการตั้งคำถามกับน้องนะคะ ลูกคิดว่าชิ้นนี้คือชิ้นไหนคะ ชิ้นนี้ค่ะ คุณแม่บอกน้องนะคะ ชิ้นนี้เราเรียกกระดานจราจรนะคะ การตั้งกระดานจราจรที่ถูกต้อง เราจะให้ทางเดินรถออกอยู่ทางขอบขวามือเสมอ และช่องใส่โจทย์อยู่ขอบบนห่างจากตัวเสมอค่ะ เมื่อน้องเข้าใจในการตั้งกระดานโจทย์แล้วนะคะ เราจะให้น้องนำชิ้นรถต่างๆ วางตามที่โจทย์กำหนดนะคะ โดยการตั้งคำถามอย่างนี้ค่ะ ลูกคิดว่าชิ้นนี้วางตรงไหนในกระดานคะ ถ้าน้องยังไม่สามารถคาดคะเนระยะทางวางให้ถูกต้องตามโจทย์ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่บอกตำแหน่งน้องค่ะ รถเก๋งสีเขียววางชิดขอบบน ช่องที่สามจากขอบซ้าย หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ลูกคิดว่าชิ้นนี้วางตรงไหนคะ ถ้าน้องยังไม่สามารถคาดคะเนระยะได้ถูกต้องตามโจทย์นะคะ ให้บอกน้องค่ะ วางแถวที่สองจากขอบบน หนึ่ง สอง และชิดรถสีเขียว ชิ้นนี้วางตรงไหนคะ วางชิดรถเก๋งสีเขียวและรถบัสสีเหลือง ช่องที่สามและสี่จากขอบซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ค่ะ ชิ้นนี้วางตรงไหนคะลูก วางชิดรถไอศครีมสีขาวและรถบัสสีเหลือง ชิ้นนี้วางตรงไหนลูก วางชิดรถเก๋งสีม่วง เมื่อเราวางครบแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สอนน้องค่ะ ให้สังเกตการตั้งโจทย์ให้เหมือนนะคะ คือวางหัวรถกับหางรถไปในทิศทางที่ถูกต้องตามที่โจทย์กำหนดด้วยค่ะ เพื่อให้น้องเป็นคนช่างสังเกตมากขึ้นนะคะ เราจะทำการตั้งคำถามเพื่อให้น้องเริ่มเล่นนะคะ คุณแม่ตั้งคำถามน้องจากเป้าหมายกลับมาสู่จุดเริ่มต้น ซึ่งจะเป็นการวางแผนกลับจากเป้าหมายค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นำโจทย์มานะคะ วิธีการตั้งคำถามของเราค่ะ เราจะตั้งคำถามจากเป้าหมายย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นค่ะ บอกน้องนะคะ เป้าหมายคือต้องนำรถไอศครีมสีขาวเลื่อนออกจากกระดานได้โดยที่ไม่มีรถกีดขวางค่ะ ตั้งคำถามกับน้องค่ะ รถไอศครีมสีขาวจะเลื่อนออกจากกระดานได้ต้องเลื่อนไปทางไหนคะลูก เลื่อนไปทางขวาค่ะ แล้วตอนนี้เลื่อนได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมล่ะคะ ติดรถเก๋งสีม่วงค่ะ เห็นไหมคะ ลำดับที่สองค่ะ รถเก๋งสีม่วงจะเลื่อนหลบรถไอศครีมสีขาวได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ เลื่อนลงได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ติดรถเก๋งสีฟ้า รถเก๋งสีฟ้าเลื่อนต่อได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ ติดขอบแล้วค่ะ รถเก๋งสีม่วงเลื่อนขึ้นได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ทำไมยังเลื่อนไม่ได้คะ ติดรถบัสสีเหลืองค่ะ รถบัสสีเหลืองจะเลื่อนหลบรถเก๋งสีม่วงได้ไหมคะ ต้องเลื่อนไปทางไหน เลื่อนไปทางซ้ายค่ะ แต่เลื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมล่ะคะ เพราะติดรถเก๋งสีเขียวค่ะ รถเก๋งสีเขียวจะเลื่อนหลบรถบัสสีเหลือง ต้องเลื่อนไปทางไหนคะลูก เลื่อนลงค่ะ แล้วตอนนี้เลื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมล่ะคะลูก ติดรถไอศครีมสีขาวค่ะ รถไอศครีมสีขาวจะเลื่อนหลบรถเก๋งสีเขียวต้องเลื่อนไปทางไหนคะ เลื่อนไปทางซ้าย สองช่องค่ะ เลื่อนได้ไหมคะลูก เลื่อนได้ค่ะ เลื่อนเลยค่ะ เราเลื่อนรถไอศครีมสีขาวแล้ว ถามน้องนะคะ เมื่อกี้จำได้ไหมคะลูกเราวางแผนไว้ว่าอะไร รถเก๋งสีเขียวจะต้องเลื่อนลงใช่ไหมคะ เพื่อหลบให้รถบัสสีเหลือง เลื่อนลงได้แล้วค่ะ รถบัสสีเหลืองที่เราวางแผนไว้ต้องเลื่อนหลบให้รถเก๋งสีม่วงใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะลูก จำได้ค่ะ เลื่อนไปทางไหนคะ เลื่อนไปทางซ้ายค่ะ รถบัสสีเหลืองหลบรถเก๋งสีม่วงแล้ว รถเก๋งสีม่วงหลบได้ไหมคะ เลื่อนไปทางไหนคะ เลื่อนได้ค่ะ เลื่อนขึ้นค่ะ รถไอศครีมสีขาวสามารถเลื่อนออกจากกระดานได้โดยที่ไม่มีรถกีดขวางหรือยังคะ เลื่อนได้แล้วค่ะ เป็นอันว่าชนะด่านหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเล่นเกมตามวิธีนี้นะคะ น้องจะได้ฝึกการวางแผน โดยคิดย้อนจากเป้าหมายกลับลงมาเป็นขั้นตอนจนถึงจุดตั้งต้น จากนั้นลงมือทำจากจุดตั้งต้นตามขั้นตอนที่วางไว้ไปข้างหน้าทีละขั้นจนบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ และจะทำได้ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ในด่านถัดๆไปค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะสมมุติว่าเราได้สอนเกมน้องเนี่ยมาประมาณ สิบ ด่านแล้วนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยก็จะใช้เวลาเรียนรู้ประมาณ สอง อาทิตย์ หรือว่าเดือนเดือนครึ่งก็แล้วแต่วัยของน้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเริ่มด่านถัดไปเนี่ยจะเป็นการโชว์ด่านที่ สิบสอง ก็คือว่าเราจะอธิบายน้อยลง เริ่มให้น้องใช้เวลาในการคิดประมวลผล แก้ไขปัญหาเกมนานขึ้นนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ เราต้องใช้คำศัพท์ที่ถูกต้อง การตั้งคำถามที่ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่สม่ำเสมอค่ะ
Rush Hour Junior ด่านที่ สิบสอง นะคะ ในด่านนี้น้องๆก็จะสามารถเรียกชื่อรถและชื่อสีได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ ทบทวนกติกากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะต้องนำรถไอศครีมนะคะ ออกจากกระดานจราจรได้ โดยที่ไม่มีรถใดกีดขวางค่ะ หลังจากตั้งด่านเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ให้ให้น้องเริ่มเล่นก่อนค่ะ ให้น้องพยายามดูก่อน ถ้าน้องคนไหนเริ่มติด เราให้ตั้งคำถามวางแผนช่วยน้องแก้ไขปัญหาจราจรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ด่านนี้ค่ะ จะสังเกตว่า รถสีแดงเนี่ยมันขวางอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่ เราก็ต้องถามน้องค่ะว่ารถสีแดงคันนี้ต้องเคลื่อนขึ้นหรือเคลื่อนลงถึงจะมีโอกาสหลบพ้นรถไอศครีมคะลูก ถ้าน้องสามารถคาดคะเนได้เนี่ยน้องก็จะบอกว่าต้องเคลื่อนลงค่ะ เพราะถ้าเคลื่อนขึ้น มันไม่มีทางไปแล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปค่ะ ก็ต้องบอกน้องว่างั้นเป้าหมายต่อไปที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเคลื่อนรถสีม่วงไปทางซ้ายให้ได้ใช่ไหมคะ ทำยังไงดี น้องก็จะรู้ว่าต้องเคลื่อนรถสีเหลืองออกใช่ไหมคะ แต่รถสีเหลืองเนี่ยมันติดรถไอศครีมอยู่ตรงนี้ เราก็เลยต้องเคลื่อนรถบัสนี้ลงก่อนค่ะ เพื่อเปิดช่องทางให้รถไอศครีมนะคะ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนรถบัสสองคันขึ้นหลบรถสีม่วงได้แล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้รถสีแดงก็จะเคลื่อนลงได้แล้วแบบที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนลงแบบนี้ค่ะ รถไอศครีมก็สามารถออกจากกระดานจราจรได้แล้วนะคะ เมื่อเล่นเกมตามวิธีตั้งคำถามแบบนี้นะคะ จะช่วยให้น้องได้ฝึกการวางแผนโดยคิดย้อนจากเป้าหมายกลับลงมาเป็นขั้นตอนจนถึงจุดเริ่มต้นและเริ่มลงมือทำไปข้างหน้าทีละขั้นจนบรรลุเป้าหมายค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นคลิปด่านที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นด่านที่ยากขึ้นมากแล้วนะคะ เราก็จะ assume ว่าน้องเนี่ยมีการเล่นเกมอย่างชำนาญแล้ว เราจะบอกผู้ปกครองค่ะ ให้น้องเนี่ยใช้เวลาในการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาก่อน ถ้าน้องติดอะไรเนี่ยค่อยโยนคำถาม เป็นข้อๆไปนะคะ เป็นจุดๆไปเพื่อให้น้องเนี่ยคิดต่อแล้วก็แก้ไขปัญหาในเกมเป็นจุดๆไปค่ะ เราต้องการให้น้องใช้เวลาคิดแล้วค่อยเริ่มทำนะคะ เราก็จะบอกผู้ปกครองเสมอแบบนี้ ด่านหลังๆเนี่ยอาจจะเป็นด่านที่ยากมากหรือยากน้อย ก็ต้องให้น้องใช้เวลาคิดก่อนนะคะ อย่า อย่าเฉลยไปก่อนเลย เพราะว่าถ้าเฉลยไปก่อนเนี่ยน้องก็จะไม่ได้ใช้วงจรคิดที่ควรจะต้องฝึกค่ะ
ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ คุณแม่ด่านนี้ก็มีความยากขึ้นมากเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ให้เวลาน้องๆนะคะ ในการวางแผนแก้ไขปัญหาการจราจรบนกระดาน สักระยะหนึ่งค่ะ ถ้าน้องเริ่มทำไม่ได้หรือติดขัดตรงไหนนะคะ เราค่อยตั้งคำถามเพื่อช่วยน้องวางแผนในการแก้ไขปัญหาการจราจรบนกระดานค่ะ ด่านนี้นะคะ ถ้าน้องมองออกเนี่ยน้องก็จะเริ่มรู้แล้วค่ะ ว่าคีย์แรกคือการที่ต้องเคลื่อนรถสีเขียว ข้ามฝั่งมาตรงนี้นะคะ ทำไมเหรอคะเพราะว่าถ้าเราสามารถเคลื่อนรถสีเขียวข้ามฝั่งมาได้นะคะ เราก็จะมีช่องเปิดให้รถเหล่านี้ได้ขยับเขยื้อนได้นะคะ ความวุ่นวายตรงก้อนนี้ก็จะเริ่มหายไปค่ะ ภารกิจแรกการที่จะเคลื่อนรถสีเขียวลงมาอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ เราจะต้องเคลื่อนรถไอศกรีมให้หลบใช่ไหมคะ ทีนี้รถไอศกรีมหลบได้ไหมคะ ติดรถสีเหลืองและรถสีแดงนะคะ คราวนี้ติดรถสีเหลืองและสีแดงตรงนี้เนี่ยเราควรจะเคลื่อนขึ้นหรือเคลื่อนลง ถ้าน้องที่เล่นเก่งแล้วเขาก็จะทราบว่าต้องเคลื่อนหลบลงข้างล่างนะคะ เพราะข้างบนเนี่ยชนขอบแล้ว ดังนั้นเราต้องทำช่องว่างข้างล่างหนึ่งช่องค่ะ รถสีเหลืองทำไม่ยากค่ะ รถสีแดงทำยังไงคะลูก เขาก็จะเห็นว่าติดเป็นพวนแบบนี้นะคะ จะต้องเคลื่อนเป็นพวนค่ะ ได้หนึ่งช่อง เรียบร้อยแล้วค่ะ รถสีเขียวสามารถข้ามฝั่งมาได้แล้วนะคะ กลับไปที่จุดเดิมค่ะ ทีนี้ปัญหาต่อไปก็คือรถตำรวจค่ะ การที่เราจะเคลื่อนเพื่อให้รถสีม่วงขยับได้เนี่ย จะเห็นว่าถ้าเราเคลื่อนมาทางฝั่งข้างล่างนี้นะคะ มันก็ติดกันเป็นพวนหมดเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่เราจะเป็นไปได้คือเคลื่อนรถตำรวจข้ามฝั่งจากขวามือมาอย่างฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เราก็เคลื่อนอันนี้ลงมาเพื่อเปิดช่องให้รถตำรวจค่ะ เห็นไหมคะ พอเปิดช่องให้รถตำรวจปุ๊บเนี่ย สังเกตว่ารถสีม่วงก็จะสามารถเคลื่อนหลบรถไอศกรีม ได้แล้วค่ะ การเล่นเกมโดยการตั้งคำถามเพื่อวางแผนบรรลุเป้าหมาย ทั้งเป้าหมายใหญ่และเป้าหมายย่อยแบบนี้นะคะ จะทำให้น้องรู้จักการวางแผนเป็นขั้นตอนค่ะ จากเป้าหมายย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วลงมือทำทีละขั้นทีละขั้น เพื่อบรรลุเป้าหมายหลักและเป้าหมายย่อยได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ